หนึ่งสองสามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อไปจะเป็นการจับฉลาก การแข่งขัน เทเบิลเทนนิสอาวุโสร่มเกล้า ประเภททีมสองคนแข่งแบบเดี่ยวคู่เดี่ยวนะครับ มีผู้ ร่วมการแข่งขันร่วมสนุกนะครับ สิบท่านแบ่งเป็นห้าคู่ นะครับ ต่อไปจะเป็นการจับฉลากการจับฉลากก็คือเราจะจับมาทีละ สอง สองใบไข่สองใบ ก็คือใบที่อยู่ ข้างขวาเป็นมือหนึ่งใบที่อยู่ข้างซ้ายเป็นมือสองคู่กัน ตามนี้นะครับก็จะจับกันทั้งหมด ห้าคู่ ครับ รายชื่อผู้ร่วมสนุกแล้วกัน นะเออร่วมสนุกร่วมแข่งขัน
จะดูจับนะ
ใครจับก่อน
นะเออ
เอาคนแรก
อยู่ในไข่แล้วอยู่ในไข่ทั้งหมด สิบ สิบคนนะครับเราจะจับมาทีละสองใบก็มีสักขีพยานอยู่ สองสี่หกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวจะช่วยกันจับ
หกเออ
อ่ะด้านด้านนี้จับมาเป็นมือหนึ่ง
อ่าได้ได้
นะด้านซ้ายด้านนี้จับมาเป็นมือสอง
อ่าได้โอเค
อ่าเราจะจับมือหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
อ่าหนึ่งสอง
นะ อันนี้จับ อ่าแล้วเปิดกัน จะคู่กัน
อันนี้มือหนึ่งอันนี้นะ
อ่า
อ่าอยากอยากรู้มือหนึ่งนี่ใครวะคนแรก
อ่า
จังพีท
ไหนดูดิอ่าให้ผมดูให้กล้องดู
ช่างวิทย์อ่าช่างวิทย์
ช่างวิทย์
อ่า
มือหนึ่งนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวติดสกอตเทปให้อ่ะ
คู่หนึ่งคู่ที่หนึ่ง
ช่างวิทย์เป็นมือหนึ่ง
อ่าช่างวิทย์เป็นมือหนึ่งมือหนึ่งไว้ข้างไหนข้างนี้นะ
อ่ะข้างนี้ข้างนี้กันขวาไง
อ่าครับ
ขวาเราเออมันจะกลับกันกัน
อ่า
อ่าคุณชัดเป็นมือสองคู่กับพี่วิทย์นะคุณชัดนะ
อ่าชัดอ่า อ่า อ่า
อ่าชัดเจน
ชัด
อ่ะ
ที่เราเรียกกัน พ่อแจ๊บพ่อแจ๊บ
เออพอใจเออเดี๋ยวกันอ่ะเดี๋ยวนะ
อ่า ได้แล้วนะครับ
คู่ที่หนึ่งของคุณสอง
ต่อไป ก็เป็น คู่ที่สอง
อ้าว
คู่ที่สอง
มือหนึ่งมือหนึ่งนะ
อ่าคู่ที่สอง
เอาเชิญ
อ่า เปิด
มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
ขอลีน
คอลีน
คอลีนอ่าคอลีน
อ๋อ คอลีนอ่ะ
อ่า
นี่คอลีน
คอลีนพรุ่งนี้จะมาซ้อมแล้วเนี่ยพรุ่งนี้
อ่า อ่าคอลีน
คอลีนตายไป
อ่าเป็นมือหนึ่ง
มือสองใคร
ผม
โบร
กับโอ
โบรน้องจออ๋อ
อ่าโออ่า
โบรลีน
ฟันธงฟันธงเลยคู่นี้แชมป์
คู่สองอ่าคู่สองก็คือคอลีนกับโอ
อีแชมป์
เออเออ
คอลีนเป็นมือหนึ่งโอเป็นมือ
โอนมือสอง
สอง
อ่าโอเค
ต่อไป
ยุติธรรมยุติธรรม
เอาแล้ว ผมจับแล้วกับโคตัน
อ่าเดี๋ยว
นะนะ
อ่ะ
คู่ที่สาม
เป็น ใครวะ
อันนี้มือหนึ่ง
หนึ่งทำเลย
อันที่สอง
อันนู้นมือสอง
ผมคิดมาจับเอง
ชื่อตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ย
หรือเปล่าวะ
สมคิดจริงๆ
อ้าวผมคิดมือหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับชื่อตัวเองจริง
จริงว่ะโหหนึ่งในสิบนะเนี่ยยังเอาอีก
อย่าบอกว่าคู่กับผมนะ
โอ้บันเทิง
คู่กับใคร
บันเทิง
บ้าจริงโอ้โหจำวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
มัน
ฮะเออ
เฮ้ยวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะพี่
เออ
ผมไม่รู้นะ
เออ
เฮ้ยวาจาศักดิ์สิทธิ์
เออพูดเองนะ
พูดไม่ได้อย่างใจเลยเว้ย สงสัยคุณนี่อยาก
เอา
ได้แชมป์เลยคนเดียวเลย
เอา
ฮะ
คู่ที่สามแล้วต่อไปคู่ที่สี่คู่ที่สี่อ้าว
พูดเฉยเลย
มือหนึ่ง มือสอง เอา มือหนึ่ง เอาละเว้ย
ตัวเองว่ะ
ใคร
พ่อเก่ง
อ่ะ
พ่อเก่งอ้าวพ่อเก่ง
ไม่หา อ่ะ
คู่ที่สี่ พ่อเก่งเป็นมือหนึ่ง
เป็นไง
เขาเก่งคู่กับเก่งหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ไม่เก่งไม่ได้ลงนี่พ่อเอาที่สุด
สารวัตร
อ้าวใคร
อ๋อพี่ตำรวจ
อ่า ตำรวจเป็นมือสอง
ก็รู้แล้วเนี่ยสาธิตกับไอ้อะไรนะ
ทำไมก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นมือหนึ่งไงเราก็ต้องเลือกเป็นมือหนึ่งอีกมันต่างมันต่างกันพี่
อ่า ต้องจับก่อน
เพราะมือหนึ่งก็จะเจอมือหนึ่ง
จับเองเลย
เออจำเอง
ให้จับเองเลย
เอาเว้ย
พี่สัตว์
อ้าวอันนี้
เน่
โปตันเปิดเลย
รู้ เหมือนเหมือนกันแหละพูดเนี่ย
จับตัวเองป่ะ
ใคร
ผู้พงษ์สาธิต
ปูพงษ์กับสาธิต
อ่างั้นครูพงศ์ก็ต้องเป็นที่หนึ่งมือหนึ่งแต่ดูดิ
เออ
อ่าครูพงษ์มือหนึ่ง
เออจริงอ่ะครูพงษ์นะมือหนึ่งพ่อครูพงษ์ครูพงษ์มือหนึ่ง
อ่าครูพงษ์มือหนึ่ง อ่า
แล้วก็พี่สาธิตหนึ่ง
โอ้คนแรงไม่มีอ่ะลูกเจ็ดสิบกว่า
โอ้โห คู่นี้รวมกันแล้วเนี่ย
เอออ่า
ร้อยสี่สิบกว่าปี
ชัดเจนพี่สาธิต
รวมกันเยอะมากที่สุดนะแต่ฝีมือนะ
นะพี่สาธิตเป็นมือสอง
เออฝีมือทั้งสองนะ
คู่สุดท้าย
ได้แชมป์ต้องให้มีรางวัลพิเศษเนี่ย
คู่นี้
คู่นี้ต้องอาศัยอาศัยประสบการณ์
อ่า
ร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอัพอ่ะ
อ่า อ้าว โปตันสรุป
หมดอ่ะ
หมดแล้ว
อ่า
อ่านครั้งนะอ่ะ ทีมแรกนะครับช่างวิทย์มือหนึ่งคู่คุณชัด
อ่า
ทีมที่สองคอลีนคู่คุณโอ ทีมที่สามอาจารย์สมคิดคู่คุณบุญเทิงทีมที่สี่พ่อเก่งคู่ตำรวจไพศาลแล้วก็ทีมที่ห้าครูพงศ์คู่จ่าสาธิตครับเจอกันวันอาทิตย์นี้ครับ
อ้าว อ้าว วันนี้ก็ เลือกเนื้อคู่กันเรียบร้อยแล้วและจะมีการแต่งกัน
วันอาทิตย์นี้แต่งใช่ไหม
ในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ครับแล้วเจอกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ